ดูนางพิมพ์กันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ผมกรเมืองตากครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ แล้วก็ร้านกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ หรือว่า add ไลน์หรือว่าเบอร์โทรผมนะครับ 0625925681 นะครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ พระเครื่องสายจังหวัดตากเครื่องรางนะครับ ทักมาได้ สายหลวงพ่อครูบาวังวันนี้เรามาดูนางพิมพ์ เนื้อดินเจ็ดป่าช้านะครับ นะฮะ แบบนี้สวยเข้มขลังมากๆนะครับ เป็นของหลวงพ่ออัพวัดท้องไทรนะครับ นี่นะฮะ การจานด้วยนะครับ เข้มขลัง ก็ตัวนางพิมพ์จะเป็น ลักษณะจะเป็นผู้หญิงนั่งนะครับ ผู้หญิงท้องแล้วก็นั่งแล้วจะมี เท้าเด็กออกมาด้านล่างนะครับ ก็จะในเด่นในทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ แคล้วคลาด ด้านโชคลาภนะครับ ขอหวย การพนันอะไรครับ คลิปที่แล้วเราได้ลงมาตัวใหญ่นะครับอันนี้ตัวเล็กย่อมลงมาอีกนะครับ มีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวมาลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ ดินเจ็ดป่าช้าอาถรรพ์แน่นอนนะครับ เนี่ยมีจานด้วยนะครับ จานนี้บางตัวก็จะไม่มีครับ นี่นะฮะค่อนข้างหนาปึ๊ก หนักปึ๊กเลยนะครับเนี่ย การใช้ดินอาถรรพ์ ของแรงๆครับ ตัวนี้ก็ไปต่างประเทศเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube กรเมืองตากนะครับ เครื่องเมืองตาก แล้วก็ลืมไปนะครับแล้วก็คาถานะครับ การใช้บูชานางพิมพ์นะครับ การจะเป็นใช้เหล้าขาวทาตัวนางพิมพ์นะครับ นี่นะทาตัวนางพิมพ์แล้วก็ บนบานศาลกล่าวแล้วก็ จุดธูป บนบานศาลกล่าวด้วยเหล้าขาว พวกลิปสติกอะไรพวกนี้ครับ ของเกี่ยวกับผู้หญิงครับ เสื้อผ้าหรือว่า ยาทาเล็บอะไรประมาณนี้ครับ ถวายนางพิมพ์ บนด้วยเหล้าขาวทาที่ตัวนางพิมพ์นะครับ แล้วจะมีคาถานะโมสามจบอุกะ ปะสะหะนะพุทธนะครับอุกะปะสะหะนะพุทธนะครับ อุกะปะสะหะนะพุทธ9 ครั้งนะครับ แล้วก็ทาไปที่ตัวนางพิมพ์นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ไม่ได้มีตะปูนะครับ ครั้งที่แล้วมีตะปูอาถรรพ์อยู่ตรงท้อง อันนี้ไม่มีตะปู บางตัวก็จะมีตะปูโลงนะครับ ตะปูโลงจริงๆ ที่ท่านได้สร้างไว้ครับ หลวงพ่ออับ สวยงดงามเข้มขลังนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วัตถุมงคลของอาถรรพ์ ลองของ ชมพุทธคุณนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ ไปศึกษาได้นะครับ พุทธคุณมีจริงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม หรือว่าทักทายมาแอดไลน์ 0625925681 นะครับ 0625925681 นะครับ ทักทายกันมาได้ หรือโทรมาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมกรเมืองตากครับ ขอบพระคุณมากครับ ก็มีในร้านพระเครื่องกรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับ ลืมบอกไป search ไปเลยนะครับ แล้วก็ พระเครื่องเมืองตากนะครับ จะมีใน YouTube ร้านกรเมืองตาก แล้วก็เครื่องรางเมืองตากนะครับนะ เป็นเพจนะครับ นางพิมพ์ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ